สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ จะหนีพี่หมื่นไปเที่ยวอีกแล้ว วันนี้ <laughs> หนาว อากาศหนาว ใส่เสื้ออุตส่าห์ใส่เสื้อไอ้นั่นมาแล้วนะ เดี๋ยวต้องไปเอาเสื้อแขนยาวอีกอันหนึ่งเอ้ย อากาศไม่ถึงยี่สิบองศาเลย จะได้เวลานัดแล้วนี่ ถ่ายรูปก่อน ก่อนจะไปก็ต้องแชะแชะก่อนนะ <laughs> ทำไมมันไม่ชัดเลย มันย้อนแสงเหรอ ไปเพื่อนๆได้แล้ว พอใจแล้ว ไปเอาเสื้อตัวนี้มาใส่ทับอีก ฮะ ไป เอาแว่นไปด้วยปะไม่เอาดีกว่า <laughs> เฝ้าบ้านอีกนะ ตายาย <laughs> จะรื้อออกก็ยังไม่วางได้รื้อ สงสัยไม่ได้ถ่ายให้ดูหรือได้ถ่ายให้ดูก็ไม่รู้โรงละครไปดูโรงโรงละคร จริงๆยายก็ไม่ค่อยอยากไปหรอกแต่ว่า ไปเป็นกลุ่มเนาะเออเพื่อนที่เล่นกีฬาด้วยกันเข้าไปก็ ไปกับเขากับเพื่อนฝรั่งนะคะ จริงๆวันนี้เพื่อนคนไทยชวนไปเที่ยวนะแต่ว่ายายนัดเพื่อนฝรั่งไว้ก่อน ก็เลยได้ไปกับเพื่อนฝรั่ง <laughs> เนอะ เพื่อนๆดูลูกพรุนก็จะตากไม่ได้เจ้าของไม่อยู่เดี๋ยวฝนตกมั่งไม่ตกมั่ง ไปเลยอีกหกนาทียายต้องเดินเข้าไปในหมู่บ้าน เนาะ เสร็จตั้งนานแล้วเพื่อนๆมัวแต่แฉะแฉะโอ้ย เลยอีกสี่นาทีวิ่ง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  สะดุดสะดุด ล้มอย่าลุกนะ ฝรั่งเนี่ยเขาตรงต่อเวลา <laughs> เสร็จตั้งนานแล้วมัวแต่ถ่ายรูปแฉะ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  วิ่งวิ่งวิ่ง ฝรั่งตรงต่อเวลาด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ย อีกสี่นาที
Siri ist auf eigener Mars-Mission und hat die Masken eingeschaltet. Äh, Mars macht mobil, bei Arbeit, Sport und Spiel. Und Mars, der Kriegsgott, war wohl auch ein ziemlich leckerer Adonis. Ja, und was hat
Ich habe eine Frage. Was, was ist heute für ein Tag? Ich weiß, Geburtstag Anita, aber was noch?
Elf Jahre Boulevardtheater Dresden!